เฮ้ยคาถาแยกเงาพันละคาถาแยกเงา
น้องกูตาย เอางี้เอางี้เออมึงไม่ต้องอธิบายเอางี้กูมึงต้องเรียกกูว่าซาสึเกะนะมึงเรียกกูหมึกเรียกอะไรกูไม่สนใจนะกูบอกก่อน
ซาสึเกะไม่มึงต้องหัวสีน้ำเงินหรือเปล่าออกน้ำเงินหรือเปล่า
ทำอะไรขี้เกียจเปลี่ยนละ
ซาซึมึกอะซาซึมึก
เออ
นี่ได้ไหมล่ะ
ซาซึมึก
เอาละหมึกหมึกรถเรามาละ
ป่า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 
ไม่แต่กูจำได้ว่า
ผมไม่ข่าวนะ
สมัยยุทธการที่มัน
ไปเว้ย
มี
วายว่ะเฮีย
ขับเองมา
เลือกบ้านโหรวมหน้าแลนด์
มันไม่มีการอายหรอกปะ
ไม่มีพี่
ทุกอย่างมันคือ
กูด่าดิมันขนไปขายขันมาไปไปไปแพ้
ไอ้นี่ไอ้นี่
ไม่แพ้ไม่แพ้
สเต็ปโหดมันจะเรียกรวมหน้าแลนด์แต่ลืมไปมันมันเหลือคนเดียว
คนเดียว
อ๋อจะเบมกันทำไมอ่ะ
เอาแล้วกูเป็นคุย
อ๋อแล้วเป็นคุยอะไรเฮียแม่มึงอ่ะ
เออ
เพื่อนนินจาไม่ด่าแม่กันเพื่อน
นินจามัน
นินจาไม่ด่าแม่
ไม่ด่าแม่กันเพื่อน
โทษพี่โทษโทษเฮียผมลืมอินเกมอ่ะ
ฮัลโหลไม่
นินจาไม่ด่าแม่กัน
เอาดีอันนี้นินจาสำนักเราไม่ด่าไม่ด่าแม่กันใช่ปะ
ไม่ด่าแม่ไม่ด่าแม่กันใช่ใช่
แล้วอันนี้รู้ชื่อสำนักกันเนี่ย
เฮ้ยมันโอ้ต้องไปแล้ว เรา
ไม่ไอ้ไอ้
ว่าเรามาเงียบๆดีกว่า
นารูโตะ
มึงประสานอินเป็นยัง
อะไรนะ
นารูโตะ
เป็นยังประสานอิน
ภาษานี้นะเราต้องภาษานี้กันนะเนี่ย
อ๋อยังยังเลยว่ะยังไม่ได้เรียนรู้เลยอ่ะต้องต้องต้องเรียนรู้นะ
ต้องเข้าคอร์สนะมึงอ่ะไอเฉินต้องเข้าคอร์สนะ
ไม่แต่เราอยู่สำนักนี่นะแน่จังนะ
เออแน่จัง แน่จัง
ดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยแน่จังเลย
มึงเจอแนรูโตะดิ
เออ
ผมอยากได้แนรูโตะมากกว่าแนรูโตะอ่ะ
ไม่แนรูโตะเราเป็นคำยาวๆแต่แบบสมมติเราเรียกกันง่ายๆคือแน่จังนะ
เราคิดดูดิเขาเรียกไปคุยสภาแล้วแต่งตัวยี่แปดอ่ะ
เออไป
แต่งตัวงี้ไปมึงเห็นกูโดนขังไหมล่ะไม่ไม่ให้เกียรติสภา แล้วกูโดนปรับล้านหนึ่งด้วยอ่ะโอ้โหโคตรงอม
ข้างหน้ามีแน่นอนเมื่อกี้เห็นรถขับผ่านไปแล้ว เฮ้ยไปขับผ่านไปวะ
แนรูโตะ โอ้
สวย ซ่อมเพื่อนซ่อมซ่อม
ไม่ไม่ไม่กูไม่กูลงมาทำไมเนี่ย
เอ้ยกูไม่มีกล่อง
มาแบบ
ใครมีกล่องมาเพื่อน
เห่า
ไปซื้อกล่องนี้ไปซื้อกล่องนี้
ซ่อมแล้วเพื่อนซ่อมแล้ว
สวยสวยสวย
สวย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 
มีตลอดมีตลอดตอนเนี้ย
มีตลอดซ่อม
ตอนนี้ซ่อมตลอด
มาขึ้นมาขึ้นมามามาเดี๋ยวพาไปซื้อกล่องซ่อมมานะ มีทุกคนนะกล่องซ่อม
ข้าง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 สเตเดียม
เออดูแล้ว
เฮ้ยแต่เดียมข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มันเป็นของนี่นะมันเป็นของ
ต้องเตรียมของเตรียมอะไร
แก๊งเรานะ
อ่าไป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 ขนของเข้าหัวกัน
ของเบตเตอร์เล็ตประจำสำนักเราไป
ไม่ร้านนี้มันมีเหรอวะ
ไอ้ป่องแอปเล่นมีด
ตรงนี้ไงพี่ตรง
เอ้ยป่องครับ
เพื่อน เล่นไม้
ดินจอย
ไม่กูจะบอกให้นะว่าคือที่ไม้กูที่มือกูไม่ใช่ไม้นะ
โอ้เงินกูไม่มีสักบาทเลยเฮีย
คัมภีร์การ
เร็ว
เงิน
เพื่อนเร็วมันหายมันหายหมดแล้วเนี่ย
มีฟาดเลยเหรอ
เฮ้ยใกล้ๆไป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 ไอ้ขวดเร็ว
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เร็วแน่จัง
มันคือคำคำพีร์ลับ
เฮ้ยยังไม่ครบเลย หลอกเรายังไม่ครบเลย
หลักสูตร คำแพ
ครบแล้วไม่ใช่หรอครบ
แล้วตรงนั้นโอ้หมดแล้วหมดแล้วมีตรงไหนกวะ โอ้ยหมดโอ้หมดทุกจุด
มันก็มา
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 จุดยาวจุดยาวเดี๋ยวมันรีเดี๋ยวมันรีละ
กูนึกว่าแบบรอเล่น airdrop ไปนี่สิบคนอ่ะ
เออเหมือนจัด
มาแล้วหน้าเราเลย
เฮ้ยน่ารักเลย
รอนะรอนะรอนะรอมาลงนะรอมาลงนะ อ่า
มีมี
ใครมันจะไหวใครมันจะไหวเขาไม่ไหวหรอก
แน่จัง
ตึงตึงตึง
พี่พีทลงมาเร็วมาเจอกันนินจาเร็ว
หนึ่งหนึ่งปะล่ะเฉลี่ยคนไหมล่ะ
ไม่ได้หรอกงั้นอะนินจานินจาเขาไม่เล่นหนึ่งหนึ่ง
พี่ไม่อยากพี่ไม่อยาก
เรียบร้อย
ตาย ไม่ไหว
ปล่อยว่านั่งนั่งรับลมนะข้างหลัง
จุดเบอร์สองจุดเลยว่ะ เราแบบที่เราไม่มีพลังขึ้นอ่ะเอาจริง
เออจริงไอ้เหี้ยดู
มีพลังขึ้นอ่ะ
มันดูไม่มีใครกล้าสู้เลยนะไม่ดูดิ
เหมือนมีบัฟอ่ะไอ้สัตว์
แบบไม่มีใครต้านทานไหวอ่ะ
คือมึงก็ดูจากการแต่งตัวเพียบพร้อมกันไหมล่ะแค่นั้นแหละ
จริงเพื่อน
เราเห็นเราเซตนี้เขาผวากันหมดแล้ว
เดี๋ยวกูใช้กระสุนวงจักรเลย
เดี๋ยวกูใช้วิชาสามดาบเลยเฮีย
เย็ด
เออวิชาสามดาบอะไรเพื่อนคนเรื่องก็เปล่าดิ
อาชูล่าวันอ่ะ
ฮะ
จุฬาวัน
ใครชื่ออะไรบ้างนะ
ไม่ใช่เหรอเพื่อน
ไม่ผมเนี่ยผมชื่อ
เชี่ยนี่อะไร
เฮียแล้วมึงแม่มึงเหรอแล้วมึงแม่มึงเหรอ
เฮ้ยเพื่อน
นินจาไม่ด่าแม่
นินจาไม่ด่าพ่อด่าแม่กันนะเพื่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้มีช่องโหว่เมื่อกี้มีช่องโหว่
โอเค
ไอ้จ่อยแม่งชอบทำช่องโหว่ไอ้เหี้ย
ใส่ลอยเลยเรา
โอ้กูเหนื่อยกูขำเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยวันนี้
จ่อยนะอย่างงี้
จูนินจ่อย
เออ
จูนินจ่อย
เออไปดูไปดูจุดข้างๆไปดูจุดข้างๆดิไปดูจุดข้างๆดิ
อันนี้ซ่อมดิ
ซ่อมหมดเลย
ไปไปนี่ไม่จ่ายไปทำลาย
ตาย
ไฟ
อุ้ยข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะ
เฮ้ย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 
โดนนะโดนนะ
แน่จัง โอ้งอม
เฮ้ยนิดเงียว ไอ้จ่อยตายห่า
แม่งมาหยอกคนไหนเหี้ย
จูนินจ่อยตายแล้วมั้งไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่เห็นมีแบบไม่เห็นมีนัวเลยวะไอ้เหี้ย
มันไม่มีพี่มันต้องเป็นแก๊งเขาเขาไม่ยกแก๊งมาแล้วเดี๋ยวนี้
จูนินจ่อย
มีแต่ชนมีแต่ชน
ไม่เราเราหาโพสต์ด้วยนะหาตี้ซ่อมไฟมาเยอะๆอะไรเงี้ย
คาถาแยกเงาพันแน่
เฮ้ยใครพิมพ์คาถาแยกเงา
แต่ว่าพี่หมึกน่าจะสนับสนุนของบ้านล็อตเนี้ยใช่ป่ะพี่
เอาเนี่ยมาทำหนุนให้มึง
พี่หนุ่ม support ป่ะ
ไม่มีของน้อง ถ้ารวยมาก่อน
งั้นไว้ก็หอนขออนุญาตมัดเปล่านะขออนุญาตไม่ใช้แบบรายรายแรงรายละวันนะพี่
ก็ไปใช้พวกแบบเทนหมออะไรเงี้ย
เออขออนุญาตใช้มัดเปล่านะถ้ามีค่าแรงให้อ่ะ
โอเค ไม่คือแค่ลงเขาก็ทิ้งกันหมดแล้ว
ได้ลงได้พี่ลงผมลงไปลำไม่เฉยอ่ะ
เราต้องยึดจุดเว้ยคนถึงจะมาเล่นเยอะ สมัยก่อนเล่นยึดจุด
ยึดจุดยุทธศาสตร์ใช่ป่ะ
เออแบบไม่ให้ใครซ่อมเลย
อ่าหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยมึงเอาหน่อยเว้ย
กูวางวางประตูทาง
เพื่อนเอ้ย
กูวางประตูกูวางประตู
ฮัลโหลนินจาต้องบูลมนะบูลมเตะอีโมด้วยมันนินจา มาหลังมาเฮ้ย
เร็วๆเนี่ยจัง สวย
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบ
ไอ้จอยตาย
เอ้าโอ้โหจูนินจอย
แน่จอยตาย
ซ่อมดิซ่อมดิ
ซ่อมแล้วซ่อมไปแล้วมึกขึ้นมาเร็วมึก
เอาซ่อมแล้วเหรอ
มึกแยกเงาพลังในมึก
โอ้เราเสีย จูนินจอยไปละ
ฮัลโหลเมื่อกี้กูโดนพันปักฝา
แม่งกูจะใช้เพย์ขวดขวดหนึ่งทีกูคิดหนักอ่ะ
โอ้กูเมื่อยเมื่อยเมื่อยแก้มไอ้เหี้ย
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
รออะไรอ่ะเพื่อนบ้านโจรเพื่อน
คนดู
โอ้กูโดนพันปักฝา
สองจุดสองจุดสองจุดคุมเลยคุมเลย
เฮ้ยนี่แหละของเราเลย
แอบดิแอบเดี๋ยวหาหาหาแอบดูเอากัน
จอดกลางถนนไปเลยพี่จอดกลางถนนไปเลย
เรายืนแหละยืนแบบไม่ซ่อมใช่ปะ
มันก็มีพวก เอาง่ายเอาง่ายเดี๋ยวแม่งก็มีพวกวัดมาเดี๋ยวแม่งก็มีพวกวัดมาแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่รอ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  ใช่เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีเอ้ยนี่นี่หลบหลบไปนี้ดินี่นี่นี่มาหลบไปนี้มาหลบไปนี้แล้วค่อยออกไปพร้อมกัน
ซ่อมจุดหนึ่งดิซ่อมจุดหนึ่งดิ
โอเคโอเค
มานี่มานี่
ไปเลย
ไอ้ซ่อมจุดหนึ่งไหมจุดไหนจุดซ้ายไหม
ไม่ต้องไม่ต้องให้ให้มันหิวมันมัน
ไม่กลัวไม่ต้องซ่อมหรอก
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
จะมาเออ
มันจะเจอ
ได้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขุมสมบัติมึงเชื่อกูคนน่ะ
ได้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 
ใช่ใช่
ขุมสมบัติที่โกโรเจอร์มาไว้อ่ะ
รถแอบก่อน
เออเราไปแอบดิ
อ้า
เอาไปไปไป
โอเคโอเคโอเคเมื่อกี้เขาเขาฟอร์มนะจริงๆเขาจะมาซ่อมไฟเขาวิ่งเข้ามางั้นฟอร์มนะนี่ใช้ช่องโหว่
เอ้ยนั่น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหช่องโหว่จัดเลย
แอบไปเพื่อนแอบไปแอบไป
ฮัลโหลใจตัวมึงใหญ่ยังวะเพื่อน
เฮ้ย
ใหญ่
ไอ้เฉยไอ้เฉยกูแล้วมึงมายืนข้างหน้าแล้วบอกว่าแยกเงาพันล่างมึงแล้วพวกเราออกมากันหมดอ่ะมึงมายืนข้างหน้าดิ
เออดี
มึงมายืนข้างหน้า
อะไรนะพี่อะไรนะ
มึงมายืนข้างหน้ายืนข้างหน้าแล้วมึงก็แบบ
คาถาแยกเงาพันล่างคาถาแยก
เออ
ใช้คาถาแยกเงาพัน
เงาพันล่าง
มึงมึงก็ต้องไปยืนหน้า
ล่างแล้วเดี๋ยวพวกกูออกมา
อะไรเขาใช้คาถานารูโตะใช่ปะ
ไอ้เฉิน
โอเคโอเคเออ
เออบอกว่าแยกเงาพันล่างนะ ชาวติ้งด้วยชาวติ้งด้วย
มึงพูดอะไรพวกกูจะออกไปแล้วมึงพวกกูไม่ออกอะ
โอเคโอเคพี่โอเค
เฮ้ยอีกคนนึงเราไปไหนอะ
เฮ้ยเหี้ยไม่มีคนเรียกเราเลยว่ะพี่ เดี๋ยวรอ
รู้ไงว่าพวกเราตึงอะ
เอ้ยผมว่ามีว่ะ
มีนะมีวอนอยู่นะมีแว็บมีแว็บ
เออกูรอคำสั่งอยู่อะ
<laughs> ใส่แวบ โอ้กูเหนื่อยว่ะวันนี้กูเหนื่อยมากเลยคนดูกูเหนื่อยมากเลยเฮียมันมันเล่นเฮียอะไรกันวะกูเนี่ยพามันเล่นเฮียอะไรวะเนี่ยกูเมื่อยแก้มแล้ว วันนี้ได้กินกาแฟไหมไม่ได้กินครับคุยกับโอเวอร์ตอนไหนพี่รอหลังจากผมเป็นนารูโตะกันเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยคุยคุยร่างนี้เขาน่าจะไม่มาแก๊งเรา คุยไม่ใครไม่เล่นเลยงอมวะ มึงดูเยี่ยๆทำ
มาพี่มามา
ยังเหงาจัดเลย
เพนมา มึงรอปัดก่อนเลยนะ
โอเค
เฮ้ยคาถาแยกเงาพันล่าคาถาแยกเงา
น้องกูตาย โอ้กูจะตายเว้ยอ่ะ
โอ้สหายของเราตาย
โอ้ตาย
กูไม่มีที่ชูเพื่อน ไม่มีที่ชูฮัลโหล
ไม่มีเหมือนกันไม่มีเหมือนกัน
รู้สึกว่าซาซิจ่อยจะตีเพื่อนเป็นพิเศษเลย
ไม่มีเหมือนกัน
ข่วยเหี้ยไม่มี เอ ดีมาเล่นกันไอ้เหี้ย นินจาแพทย์ เออขออนุญาตแหกกฎวิชานินจาขออนุญาตหยิบปืนมาใช้นะ โอ้ยเหี้ยนินจานินจายิงไม่โดนนี้อ่ะ โอ้ยเหี้ยเยอะจัดเหี้ยโอ้นินจาไม่ไหว
โอ้ย
ไอ้เหี้ย โอ้นินจาไม่ไหวไอ้เหี้ยมันเยอะเกินไอ้เหี้ย ข่วยมันเยอะไปอ่ะไอ้เหี้ยนินจาตายไอ้เหี้ยเอ้ย นินจาไม่ถนัดดาวกระจายไม่ถนัดปืนลูกโม่ไอ้เหี้ย โอ้ข่วยเอ้ยข่วย ข่วยนินจาแตกไอ้เหี้ย โอ้ โอ้กูน้ำตาไหลเลยไอ้เหี้ยจะแม่เล่นเหี้ยอะไรกันอะ
ฉีดยายกมือต่อแถวรอหมอเลยนะครับ
ไอ้นินจาเขามายกมือกันนะอย่ายกนะมันดูรุนแรงนะอย่ายกอย่ายก
ฉีดยาครับยกมือ
คุณคุณหมึกครับอย่ายกนะครับเดี๋ยวมัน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 เหม็นเปรี้ยวอ่ะ
หาผมไม่ได้หมึกนะ
ฆ่าหมอนะบอกก่อน
แน่ผมแน่
ก็ขอ
โอเคครับ
ฉีดยาครับฉีดยา
ฉีดครับฉีด
ฉีดครับ
นิ่งๆนะ
หมอพูดเหมือนผมเป็นเด็กนะนิ่งๆนอนนะ
เมือก
อ้าวฉีดสิหมอ โอเคครับฮะ
ซื้อไอวีไหม
เดี๋ยวแบงค์โอนขึ้นให้อีกแล้วโอ้
หมอ
บอกแบงค์
ไปเอาคืนมาให้กูเลยนะฉีดยาเลยหมื่นหนึ่งเนี่ย
ผมคืนให้ผมคืนให้ใจเย็นคุณ
โอ้ โอ้
อย่าดูหมอครับ
โอ้หมดตังค์
โอนบัญชีอะไรครับไอไอดีอะไรครับผมโอน
บัญชีศูนย์สี่เก้าครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ห้าสามสี่
คนละไอดีแล้วครับ
อ๋อเอาก็เมื่อกี้ถามเลขบัญชีเอ่อหนึ่งสองสามหนึ่งครับ เอาฉีดสิหมอไม่ฉีดยาเหรอ
พี่แบงค์เดี๋ยวเซ่เดี๋ยวเซ่คืนเอง ไอดีอะไรนะครับ
เรียบร้อยครับคุณหมึก
อ๋อโอเคขอบคุณครับได้ครับ
โอเคครับโอนแล้วนะครับ
ครับผม
หมึกอย่ายกมือนะได้ยินไหม
ไอหมอดำมึงเป็นไร
อ่าเหม็นเปรี้ยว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 
ครับ โอเค
เพิ่มแพ้ฉัน
หมึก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 มีอะไรจะบอก
ว่าไงหมอดำ
ฮะ
ว่าไง
โดนแน่
มาผมกลัว
ย่า
ไอ้เหี้ย เอ้ยเอาครูปัญญาอ่อนอะ